งัด ถอน นี่นะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ ตอนขึ้นใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่ถุงแล้วนะครับ มันก็จะดำ เห็ดรอบบ่าย ดอกใหญ่นะครับ เสียงคนเพียบเลยนะครับ โรยก็เยอะนะครับ ดอกใหญ่ๆ แบบนี้ ดอกใหญ่สวย นี่นะครับ ขาวๆ อวบๆ นะครับ